สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะไปะ วันนี้เราจะออกไปกินข้าวตามปกติที่ ทุกอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็จะเป็นร้านเดิมนะ ดูสิว อย่าโฟกัสที่สิวนะคะ ที่รักทักทายเพื่อนๆหน่อย นี่ครับโอเค กบจะพาเพื่อนๆไปกินข้าวร้าน จริงๆแล้วกบก็จะพาสามีไปกินพิซซ่านะคะแต่กบไม่อยากที่จะ สามีกบมีพิซซ่าที่นำเสนอนะคะเหมือนกับมีคนแนะนำเข้าอีกนั่นแหละแต่ทีนี้ร้านพิซซ่านะมันอยู่ในใจกลางเมืองนั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่ค่อนข้างที่จะหาที่จอดรถยากนะมันเป็นพิซซ่าร้านที่คนนิยมมาทานนะเวลามาเที่ยวนะคะที่นี่นะ แล้วก็กบ ร้านนั้นมันค่อนข้างที่จะต้องหาที่จอดนะคะแล้วก็ต้องเสียค่าจอดรถอย่างเงี้ยกบก็เลยไปร้านเดิมของเราดีกว่า โอ้ชื่อร้านเขาก็คือร้านอะไรนะคะ
California.
พิซซ่า yeah ชื่อร้านของเขาก็คือชื่อร้านว่า California Pizza นะคะกบเคยพาเพื่อนๆไปแล้วตอนวาเลนไทน์นะคะปี โอ้เนาะอะไรติดปากกบก็ไม่รู้ปีปีไหนไม่รู้กบไม่แน่ใจ ไม่ใช่ปีนี้เนี่ยอีกสองประมาณสองปีที่แล้วมั้งที่กบพาเพื่อนๆไปกินนะคะ ตอนนั้นยังไม่มีสถานการณ์แบบนี้เลยเนาะก็คิดว่าสองปีแหละสองปีแล้วค่ะไม่ได้ไปกินสองปีแล้วค่ะ <laughs> วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างที่จะ อันนี้คือบ่ายโมงกว่านะคะเพื่อนๆจ๋าบ่ายโมง เป็นข้าวมื้อ มื้อเช้ามื้อเที่ยงเป็นมื้อเย็นของเราเลยนะคะ เพราะว่าเช้าเราก็ไม่ได้ทานอะไรนะกินกาแฟนะคะเที่ยงก็ไม่ได้กินอะไรนะคะ แล้วก็ ไปทานคิดว่าไปเป็นมื้อเย็น อ่ะนี่ค่ะมันก็อยู่ใน Town Square นั่นเองนะคะเพื่อนๆจ๋า ร้านที่กบ เคยพามากินเนาะเนี่ยค่ะ Town Square นี่ Lazy Dog เดี๋ยวเจอกันตอนหน้าหนาว <laughs> Lazy Dog เจอกันตอนหน้าหนาวนี่ร้านที่กบพาเพื่อนๆมากินนะปลา กระดูกปลา <laughs> นี่ที่กบพาเพื่อนๆมากินร้านก่อนนู่น เดี๋ยว Lazy Dog นะเราเจอเจอกันนะ Lazy Dog นะตอนหนาวแล้วกัน ไอ้มาถึงร้านแล้วค่ะ ร้านนี้ อยู่ที่ละ ประมาณนี้นะนี่เราได้โต๊ะนั่งตรงเดินเข้ามาก็เป็นโต๊ะนั่งเลยนะ ก็จะมีบาร์ ก็คือเมนูของเขานะคะ เปิดเข้ามาปุ๊บ อืม อันนี้น่าสนใจมากเลยอ่ะ ไม่รู้อะไร อันนี้ก็น่าสนใจมากเลย อันนี้ก็น่าสนใจมากเลย กบมีเมนูแล้วนะคะ มีเมนูในใจแล้วนะ ว่าจะกินอะไรนะคะ ครั้งก่อนเราสั่งอันนี้ วาเลนไทน์สองปีที่แล้วเราสั่งอันนี้ มาร้านฝรั่งกินอาหารไชนีนะคะ <laughs> คือกบเมนูที่กบเคยกินน่ะเขาเอาออกไปแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นจานเล็กนะคะ เพราะว่ากบเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเยอะอยู่แล้วนะเพื่อนๆจ๋าก็ในอันนี้คือของสามีนะคะ มันคล้ายๆสลัดนะ เหมือนคล้ายๆ สลัดแหละเพื่อนๆจ๋ามาพร้อมกับนี่ห่อ ห่อผักนะคะ แล้วก็ เมนูวันนี้ก็เป็นของโปรดของกบเลยนะคะ ดัมลิ่ง อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มของกบ ของสามีก็เป็นสไปรท์ มา มาร้านฝรั่งกินอาหารไชนี่นะคะ อืมมาอีกแล้ว อันนี้เมนูโปรด
อืม
อร่อย อร่อยกว่าร้าน ปลากระดูกของอ้าย
ข้าวหัวใจ ไปบอนซอ
ใช่ อ๋อกบลืมไปว่าสามีกบยังไม่เคยกินเมนูนี้ แต่กบกับเพื่อนนะคะ มากินมากินร้านนี้บ่อยมากนะ เมื่อก่อนกบมากับเพื่อนบ่อยมากนะคะ ร้านนี้นะ อันนี้เราจะสั่งเป็นเมนูประจำแต่สามีกบ กินครั้งแรกนะเพราะห่อแบบนี้ คำใหญ่เกินไปไหมคะคุณสา ก็ผักออก เนี่ยค่ะ
อ่า that's it เอา
อืม อร่อยมาก ถ้าสามีผมไม่ทำผมนี่
ไหน
เราจะได้หลายคำมากเลยอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ เลขคอมเมนต์นะคะว่าอร่อย
หอมอะไร
มันคล้ายๆข้าวทอดอ่ะ อันนี้มันเป็นข้าว มันเป็นคล้ายๆ ข้าวพองนะคะเพื่อนๆจ๋า ข้าวพองหรือคล้าย เส้นนะคะ เส้นทอดอ่ะ รสชาตินี้มันก็เป็นเหมือนคล้ายยำ อร่อย ส่วนนี่ สามีกบเนาะโอ้เดี๋ยวกบจะพยายามกลบเกลื่อนให้ดูให้ไปหายไปไปกับตา นี่อันนี้ก็คือ recommend เหมือนกัน dumpling กบชอบมาก มาทีไรต้องสั่งนะ คือมาทีไรต้องสั่ง มันก็เหมือน dumpling บ้านเรา แต่เขามีแค่ซอสเขามีซอสข้างใน เขามีซอสราดนะคะ นี่ อันนี้อร่อยมาก อันนี้เป็นจานโปรดของผมเลย อร่อยจริง ดูดูคนห่อนะ
กลับมาเหมือนบ้านเรา
ห่อเหมือนเมี่ยงเลยห่อแบบเอาคำใหญ่ๆ เหมือนกินเมี่ยงที่บ้านเลย <laughs> อร่อยไหมนี่กระดาษไอ้กระดาษไอ้เอาไปเถอะหนูจะกบเกลื่อนหน่อยสิ อร่อยไหม อันนี้มันเป็นเขากินครั้งแรกนะ สามีกบ แต่กบไม่เคยสั่งเมนูนี้ให้เขากินนะ กบก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ากบมากับเพื่อนกบก็จะสั่งเมนูนี้เป็นเมนูที่แบบว่าอร่อย สั่งประจำของเราเลยนะคะ จริงๆกบก็ไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องอาหารนะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนเหมือนกันนะเขาพากบเหมือนกับพากบได้เปิดโลกอีกใบหนึ่งนะ แต่ตอนนี้เขาย้ายรัฐไม่ได้อยู่รัฐนี้แล้วนะคะ เขาย้ายไปตั้งตั้งแต่ก่อนกบทำ YouTube นะคะ เขาย้ายไปอยู่อีกรัฐรัฐเขาตามสามีไปสามีเขาทำงานย้ายรัฐเรื่อยๆนะ ทีนี้เขาก็ได้ย้ายรัฐไปอยู่กับ ไปอยู่อีกรัฐรัฐไหนไม่รู้แล้วก็คือ เราก็ไม่ได้ติดต่อกันนะคะที่รักกินนี่อร่อยไหมที่รักอันนี้ก็คือกบก็สั่งประจำสามีก็กิน ดูดิ
ตกใจ
ดูดิ เพื่อนๆจ๋าถ้าเพื่อนๆถ้ากบถ่ายนานกว่านี้
ตกใจตกใจ
เพื่อนๆจะเห็นความโก๊ะของสามีกบนะ
เบาเกินไป
อะไรเบา
ตกใจตก
โอ้มาแล้วทางเขา thank you
So welcome.
thank you so much
Yeah, my pleasure.
<laughs> นี่กบจะให้ดู อีกเมนูหนึ่งที่กบได้ทำการสั่ง นี่ค่ะ ขังเผานะคะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่กบสั่งกินประจำอีกนั่นแหละนะคะเพื่อนๆจ๋าส่วนมากกบจะเป็นคนที่สั่งอาหาร ซ้ำๆนะคะ คือมาร้านไหนที่เราชอบกินอะไรกบก็จะสั่งแบบซ้ำๆนะคะ เห็นไหมน่ากินมากเพื่อนๆดู
ไม่รู้ว่า
อร่อยไหม อร่อยไหมที่รัก
เรื่อง อาหาร
อาหารไทยไม่ได้ เพราะว่าตัวเองชอบอาหารไทยไง
มาที่บ้าน ที่บ้านไม่ได้ พอแล้วพอแล้ว
<laughs> เดี๋ยวแค่นี้เพื่อนๆก็จะอ้วกอยู่แล้วว่าสามีแบบว่า อ่าติดติดใจปลายจวักเมีย คือนางเป็นคนที่ เวลาออกกินข้าวนอกบ้านนะนางก็จะกลับไปกินข้าวในบ้านให้กบทำอาหารอยู่ดีแหละวันไหนที่กบหยุดกบเหมือนไม่ได้หยุดเลย <laughs> เพราะว่าสามีกบก็จะต้องกินอาหารฝีมือกบอยู่ดีนะ นี่กบจะให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ เมนูนี้ยกขึ้นมาเลย นี่ดูน่ากินไหม น่ากินมากนะ มาเพื่อนๆกบก็จะกินแล้วนะ สามีก็ enjoy ในการห่อไปนะคะ อย่าเห็น คำใหญ่ไหน mini heart ไม่เห็น mini heart mini heart เหรอนะ กบขออภัยนะคะ เมื่อกี้หันกล้องแบบเร็วมาก เพราะว่าอยากให้เห็นแบบเขายัดแต่เมื่อกี้ทันหรือเปล่ากบไม่แน่ใจ ทันไหม สามีกบก็จะโก๊ะโก๊ะนะเวลาไปกินข้าวนอกบ้านนะแกก็เก๊ๆกังๆนะ อร่อย อร่อยนะคะร้านนี้พวกกบชอบ <laughs> ห่อกลับบ้านนะคะ
โอ้ย
เพราะว่า กินไม่หมดนะคะ ทีแล้วทำให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
ผู้ชายเนาะ
ใช่ผู้ชาย
มือก็พิการเนาะ
<laughs> ส่วนเมียก็ยังกบก็กำลังนั่งกินอยู่นะคะ สามีเป็นคนทำวันนี้
เอ้หมดแล้ว
ทำให้หน่อยเลย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว นี่เครื่องสามสิบตัวนี่ อยู่ก็เคลียร์ให้หมดเนาะ
<laughs> ไปร้านไหนที่ไรนะ ไม่เคยกินหมดสักที ห่อกลับตลอด <laughs> เอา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 บอกไปใส่
โอ้อยู่ หมดแล้ว
เนี่ยของอยู่ เอาใส่ ไม่ไม่อยู่ เย่ วันนี้พ่อบ้านเป็นคนใส่กล่องให้นะ <laughs> ปกติกบเป็นคนทำนะคะ ก็ยังกินอยู่เรื่อยๆนะคะ สามีกบอิ่มแล้ว ก็นางเล่นแบบ นางเล่นแบบ คือนางหิว พอนางหิวนางก็ใส่เต็มที่ แต่หนูเป็นคนที่แบบว่ากินเรื่อยๆ
เพราะว่า ก็เซ็กอะไร อ๋ออ๋อ อะไร
โอ้ย
ยังไม่เสร็จยังไม่หมด
อร่อย วันนี้มันธรรมดาคนไม่ค่อยเยอะ
อ่าใช่ ต้องลืมสแกนบาร์โค้ดเนาะ
วันเสาร์ตอนเป็นที่พวกเรามากับลูกอ่ะวันเสาร์ใช่ไหมโหคิวเยอะมากเลย โอเคค่ะเดี๋ยวกบกินเสร็จแล้วก็ จ่ายตังค์กลับบ้านกัน บิลมาแล้วนะคะ ราคานี่ค่ะ ไม่แพงหรอก ถือว่าโอเคนะคะ ราคานี้ ไม่แพงเลยเท่าไหร่ที่ละ
เออ เอ่อ forty-nine ninety-nine
สี่ห้าสิบเก้าเหรียญ
สี่เก้าสี่เก้าเก้าเก้า
<laughs> มันหงีคือตัวเอง ราคานี้นะคะห้าสิบเก้าจุดสามสามเก้า กลับกัน thank you ที่เรา ไม่ใส่แมสก็ได้มั้งเพราะเราเดินข้างนอก จะช้อปปิ้งไหม มาเดินตรงนี้นี่ เอ๊ะเราจอดรถไว้ฝั่งนู้นนะคะ นู่น วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ อากาศดีมาก
เดี๋ยวไม่เอา
กลับบ้านกัน โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋ากบก็จะที่ล่างรถจิ๊บ รถมา กบขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณหรือยังคะคุณอำนาจ <laughs> ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะกบไปแล้ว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 